อ้าที่โทเก็บเห็ดผึ้งทำดอกบักใหญ่โอ้ยพุ่นน่ะดอกนึงน่ะ มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายมื้อนี้ยายจะพามาหาเก็บเห็ดผึ้งเผิ้งทามพี่น้องเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่าบ้านยายเอิ้นเห็ดเผิ้งทามบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นเห็ดตับเต่ามาลุ้นมาตามเบิ่งนำยายว่ายายสิมาได้สิหมานบ่เห็ดยูคาเริ่มออกแล้วคาดว่าคือสิมีอยู่ดอก แต่ว่าจักสิหลายสิน้อยมันนะลุ้นมาตามเบิ่งนำกันซะก่อนปาดยายก้มลงมานี่มาเห็นสองดอกสองดอกงามๆพุ่นน่ะปาดปาดยายคือหมันแท้พี่น้องโอ้สามดอกสามดอกบ่แม่นสองดอกโอ้กล้องกล้องแทงเข้าไปบ่ได้ได้พุ่นน่ะปาดเก็บเห็ดผึ้งทำเป็นคลิปแรกของปีหกแปดเดือนพฤษภาคมเด้อพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ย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 งามงามงามเป็นแต่แกงแซ่บซะเหลือเกินปาดมันบ่มาเอาเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะสองดอกงามจะเป็นถ้วยตาน้อยใหญ่ๆเอามาใส่เห็ดผึ้งทามปาดดอกหนึ่งเกิดมันเหยียบดอกหนึ่งอะปาดมีดอกน้อยพร้อมพุ่นน่ะโอ้มีดอกน้อยพร้อมปกไว้สักก่อนแต่แกงแซ่บอีหลีเด้ดอกน้อยๆจังซี้บริเวณเห็ดเกิดก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องก็บ่ค่อยหลายแต่ว่าถ้าได้ก็พอได้แกงอยู่โอ้โหพี่ได้ดอกหนึงน่ะปาดดอกบักใหญ่พูดน่ะปาดขาพี่น้องขาอีพ่ออีแม่ขาเห็ดจั่งใดมาโพดแท้พูดน่ะขาเห็ดอีพ่ออีแม่ขาเห็ดใหญ่กว่าดอกพูดน่ะปาดที่โธ่เห็ดผึ้งทามจั่งใดมาขาใหญ่คักแน่แท้พ้อกันคลิปแรกของปีหกแปดเดือนพฤษภาคมเด้ออุ้ยเป็นตาแซ่บคักมาหาปลานี่ลองเบิ่งบาดนี่ปลานั่นได้เห็ดสามสี่ห้าดอก มาป่านี่ลองเบิ่งตะกี้เพิ่นเคยออกอยู่ เสียงเอียงเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยไม่แอแหละ ป่านั่นบ่ได้จักดอก ไปออกไปหาทางนอกบัดนี้ โอ้ยป่าหกอีหลีเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งป่านี่ ป๊าดเห็นอยู่ทั้งคันนา เห็นอยู่ทั้งคันนางามๆพู้นน่ะ น้ำมายาลาบหลายหลาย โอ้ยเห็ดดอกนี่แม่ นี่ อืมอย่างสวยเลย ป๊าด เบิ่งเบิ่งยายเอาดอกเห็ดดอกนี้อยู่นี่ แล้วบ่เห็นสองดอกนี่ พู้นน่ะ มึงนี่ สองดอกงามๆ มันออกกินน้ำคันหน้านี่บ่เนาะ ชึบ นี่ ปาดออกเลยเอาเมื่อก็ได้ปาดคือเก่า ปาดไปกับปลาพี่เลย โอ้ยเห็ดหมองนี่กำลังเอิ่มออก ย่างหาไปอีกพี่น้อง ว้าว ปาด พ่อสองดอก พุ่นน่ะ นี่ดอกนึงน่ะ โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วบานนี่ โอ้ยพุ่นน่ะดอกนึงน่ะ ปาด นี่ดอกนึง มันมันมีแต่สองดอกนี่ตัวนี้ ปาดเกือบมันบ่เห็นเนาะยายก็ได้ อืม พุ่นน่ะ นี่ดอกนึงอะ สวยๆ โอ้มาแล้วมาแล้ว ไปกินแกงเห็ดเผิ่งถ้ำ ของปีหกแปดแล้วเด้อ น่ะ ดอกนึงอ่ะ เรียงกันรับตามลำดับเลย เห็ดเผิ่งถ้ำสิบ่ออกเป็นหมู่เด้อพี่น้องสิออกเป็นดอกๆสิบ่ออกเป็นจุ่ม เป็นดอกไผ่ดอกมัน มันเลาะหาเบิ่งเลาะนี่บาดนี่ สิมีบ่ ปีนี้บ่บ่ค่อยออก เอ้า โอ้ยยายเห็นเห็ดแล้ว ดอกบ่ใหญ่ โอ้ย ปาดบ่อีหลีบ่เห็นเด้อ แม่ดอกบ่ทันได้ใหญ่อยู่ โอ้ย เอาอยู่บ่ บ่ทันได้เอาดอกปกไว้ซะก่อน โอ้ยเทื่อเพิ่นมีหมู่มันมื้ออื่น เบิดหม้องหาแล้วอยู่นำเลาะนี่ มันสิให้เบิ่ง ได้หม้อแกงใหญ่ๆแล้วเด้อ ยายสิพาไปหาทางพุ่นบาดนี้ ตื่มกัน ยายสิพาขึ้นมาหาทางเทิง ทางเทิงก็มีหม้องเดียวเนี่ยที่หา ที่ออกเห็ดอันเผิ้งทาม ส่องเบิ่งก่อน บ่รู้ว่าสิมีรึบ่มี มื้อนั้นได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่สิมีพอดอกบ่ โอ้ย คือบ่มีจักดอก เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางใต้ซะก่อน ลงมาหาเห็ดเผิ้งทามผัดมีแต่เห็ดยูคา เพราะว่าต้นยูคาก็อยู่ใกล้ๆ เห็ดเผิ้งทามก็สิออกนำเลาะนี่ล่ะ พุ่นเห็ดยูคาจุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ อู้อย่างหลายเลยบ่ทันได้เก็บเอาดอกสิถ่ายเพิ่นใหญ่ซะก่อน มื้อนี้ยายพามาเก็บเห็ด เผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่า มื้อนี้คาดว่าคือสิได้แค่นี้ล่ะ เบิดหม้องหาแล้ว ออกหม้องเดียวหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนเห็ดดอกนี้ ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อีสานบ้านดุงกับยายสิมาพามาหาเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดเผิ้งขม ให้เบิ่งพุ่นน่ะ บ่ได้แกงหนึ่งดอกแกงหนึ่งอยู่ พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันในเดือนพฤษภาคมปีหกแปดเด้อพี่น้อง หาเลาะเบิ่งเห็ดยูคาก่อนบัดนี้